นางแป๊ก หล่อนคิดจะทำอะไรยะ หึ ฉันดูออกนะ ว่าแกมีแผน
แผนเผินอะไรกันป้า ฉันก็แค่หน้ามืดเท่านั้นเองอะแป๊กรู้นะว่าทุกคนอะเกรงใจพี่ ถ้าพี่ช่วยพูดอะยังไงทุกคนก็ต้องฟังอะ
ก็ได้จ้ะ
ฉันจะบอกอะไรป้าให้นะ ต่อไปนี้ฉันไม่ต้องมีป้าก็ได้ ฉันสามารถหางานเองโดยไม่มีป้าได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันมีพี่โฟนไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นางแบบยังไม่มาเหรอเนี่ยฮะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่มัน7:30แล้ว นัดตั้งแต่6 โมงป่านนี้ไม่มาอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เห็นเลยค่ะคุณโฟน
โอ้ ทำงานยังไงกันวะเนี่ยฮะแล้วนี่เตรียมของพร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะของพร้อม
เหลียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โฟนครับสวัสดีค่ะขอโทษด้วยนะคะพอดี นี่น้องเป็กกี้นี่พี่โฟนค่ะสวัสดีสิคะหนู
สวัสดีค่ะพี่โฟน
เออ
สวัสดีจ้ะ มาแล้วก็ดี รีบไปแต่งตัวสิจ๊ะเราจะได้เริ่มงานกันนะ
ไปสิจ้า
ค่ะ
อืม
ทำไมมาช้าจังเลยครับป้าต้น เกือบทำงานเสียแล้วครับเนี่ย
อืม
ดีนะลูกค้ายังไม่มา ถ้ามามีหวังพังกันเป็นแถบๆแน่
ป้าต้นต้องขอโทษพี่โฟนด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อคืนน้องเป็กกี้เขาไปงานเลี้ยงเอเจนซี่ใหญ่กลับดึกอะฮะ เช้ามาน้องก็เลยไม่ค่อยไหวค่ะพี่โฟนขอโทษด้วยนะคะ
นี่ป้าต้นก็รู้นี่ครับว่า เวลากับกองถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ นี่
อืม
ยังไม่ทันดังอ่ะจะดับซะก่อนสิครับ
ค่ะ ก็ขอโทษแทนน้องเป็กกี้ด้วยนะคะคราวหน้าก็จะไม่มาสายแล้วนะคะ นะ โฟนใจดีใจดีไปก่อนเลยค่ะ
หน้าตาฉันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไมถึงไม่มีแมวมองกับเขาบ้างนะ เชิญค่ะคุณแป๊ก ค่ะ
นะคะ ข้างนี้เหรอคะ
นี่เธอ ออกไปข้างนอกก่อนไป เดี๋ยวฉันจะคุยกับเด็กของฉัน
ค่ะ
อ่ะ ทางแป๊ก ป้าบอกกี่ครั้งแล้วเวลามีงานนะอย่าออกเที่ยวเห็นไหมล่ะเมาจนมาทำงานจนไม่ไหวเนี่ย ดีนะผู้กำกับโฟนอ่ะเขาไม่มาเอาเรื่องแก นี่ฉันบอกให้นะพี่โฟนเนี่ยเขามีอิทธิพลในวงการมากเลยนะแก นี่นะฉันบอกให้คำพูดของพี่โฟนคำเดียวนะ ดาวใหม่ๆอย่างแกเนี่ยมีสิทธิ์ร่วงลงพื้นเลยนะยะจะบอกให้
โอ๊ยป้า ป้าเลิกบ่นฉันสักทีได้ไหมนี่ป้าบ่นฉันตั้งแต่ขึ้นรถยันตอนนี้ป้าจะบ่นอีกเหรอถ้าป้าบ่นอีกฉันไม่มีสมาธิทำงานแล้วนะ บ่นได้ เออป้า พี่โฟนเนี่ยเขามีอิทธิพลจริงๆใช่ไหม
ก็มีจริงสิยะ นี่แกเห็นไหมไอ้นางเบลลี่อ่ะเห็นไหมนั่นแหละพี่โฟนเขาจัดถ่ายโฆษณาตัวเดียวนะดังเปรี้ยงเลยจะบอกให้ยะฮิ
น้องแป๊ก เดี๋ยวน้องแป๊กเดินมาตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะแล้วน้องแป๊กก็โพสหนึ่งทีก่อน แล้วน้องแป๊กก็หมุนตัวสักสองรอบนะ แล้วก็โพสอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองค่ะ
อย่างนี้นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าคะน้องแป๊ก
ไม่เป็นไรค่ะพี่โฟน ขอบคุณมากๆนะคะ สงสัยเมื่อคืนไปจะทำงานหนักไปหน่อยอะค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวพักผ่อนสักครู่ก็แล้วกันนะ อ่ะ ฟาง พาน้องแป๊กไปพักผ่อนหน่อย
ได้ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
ขอโทษนะคะ นี่ นางแป๊ก หล่อนคิดจะทำอะไรยะ หึ ฉันดูออกนะ ว่าแกมีแผน
แผนเผินอะไรกันป้า ฉันก็แค่หน้ามืดเท่านั้นเองอะ
ขอให้จริงเหอะ <laughs> นี่ ถ้าคิดจะดังทางลัดนะ ระวัง <laughs> จะดับโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวจะบอกให้
ทีมงานทุกคนทีมงานทุกคนเป็นยังไงบ้างตอนนี้แล้วหน้าเซตพร้อมแล้วนะ นักแสดงเป็นยังไงบ้าง
ไปทำงาน มาตามมา
พี่โฟนคะ พี่โฟน
ว่าไงคะ
คือวันนี้แป๊กอยากจะเลี้ยงข้าวพี่โฟนหน่อยอะค่ะ เพื่อเป็นการไถ่โทษที่แป๊กมาสายเกือบทำให้พี่โฟนเสียงานเลยอะค่ะ
อืม ได้สิจ๊ะ อ่ะอันนี้นามบัตรพี่ มีอะไรก็โทรไปนะ
เดี๋ยวแป๊กโทรหานะคะ
จ้ะ
พี่โฟนค่ะ งานโฆษณาที่จะ cast วันศุกร์เนี้ยแป๊กอยากได้งานนี้มากเลยอะค่ะ พี่โฟนช่วยแป๊กหน่อยนะคะ
งานเนี้ยคู่แข่งแต่ละคนอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะน้องแป๊ก มีโปรไฟล์ดีๆกันทุกคนเลยอ่ะ
หืมแป๊กก็เลยต้องขอให้พี่โฟนช่วยไงคะแป๊กรู้นะว่าทุกคนอ่ะเกรงใจพี่ ถ้าพี่ช่วยพูดอ่ะยังไงทุกคนก็ต้องฟังอ่ะ
ก็ได้จ้ะ พี่จะลองดูก็แล้วกันนะ
พี่โฟนน่ารักที่สุดเลยค่ะ
เนี่ย ไปไหนของมันนะเนี่ย เฮ้ย นานแล้วนะเนี่ย น้องแป๊ก เนี่ย กลับมาแล้วเหรอยะ ฮะ ไปไหนมา
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน แล้วอีกอย่างนี่มันก็วันหยุดฉันด้วยนะป้า
อย่าบอกนะ ว่าแล่นไปหาพี่โฟนมา
ป้าลืมไปหรือเปล่าว่าป้าเป็นแค่ผู้จัดการฉันไม่ใช่แม่ ไม่ยุ่งสักเรื่องจะได้ไหม
นี่ นางแป๊ก ฉันขอเตือนเธอนะยะ ว่าการที่จะอยู่ในวงการนานๆเนี่ย เธอต้องทำตัวยังไง ฮะต้องวางตัวดียังไง นะไม่ใช่แลดไปหาผู้ชายไปเสนอตัวให้เขาถึงที่ รู้ไหมปาปารัสซี่ทั้งหลายน่ะมันหูตาไวจะตายถ้าเธอพลาดพลั้งขึ้นมานะ เธอก็พร้อมจะดับเลยนะยะจะบอกให้
ก็ฉันอยากได้งานนี้ล่ะ แล้วป้าเป็นผู้จัดการภาษาอะไรถึงช่วยฉันไม่ได้เลยอ่ะ ฉันจะบอกอะไรป้าให้นะ ต่อไปนี้ฉันไม่ต้องมีป้าก็ได้ฉันสามารถหางานเองโดยไม่มีป้าได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันมีพี่โฟนไง ส่วนป้าน่ะเหรอ ก็ได้แค่ทำตัวเป็นปลิงเกาะฉันไปวันๆเท่านั้นแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ งั้นฉันขอไล่ป้าออกเลยแล้วกัน เชิญ
เก่งนักนะยะ กล้าไล่ฉัน ฉันเนี่ยอุตส่าห์นะเอาตัวเธอเนี่ยขุดขึ้นมาจากสลัม มาช่วยขัดสีฉวีวรรณให้ สร้างโปรไฟล์ดีๆนะให้เขาเข้าใจว่ามาจากเมืองนอกเมืองนา ดูสิ แหม กล้าทรยศฉัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคอยดูกันแล้วกันนะนางแป๊กว่าฉันเป็นคนยังไงว่าป้าต้นเนี่ยเป็นคนยังไง
พูดจบหรือยังถ้าพูดจบแล้วก็เชิญ
ไปก็ได้ จำเอาไว้นะ แล้วเธอจะรู้สึก หากว่าฉันเป็นปลิง <laughs> คอยดู จะรู้สึก
แน่นอน
พี่ฟอนจะไปไหนคะ
ปล่อยพี่แป๊กพี่มีธุระพี่รีบ
แล้วงานแคสวันนี้เหรอคะ
เขาเลือกบิลลี่ไปแล้วอะ
แล้วแป๊กล่ะคะ
ก็เขาเปลี่ยนตัว ก็ แป๊กปล่อยพี่พี่รีบ
พี่ฟอนเดี๋ยวมาคุยกันก่อนพี่ฟอน ได้ยังไงอะพี่ฟอน มองอะไรอะ
ข่าวอะไรไม่เห็นเหรอ ทำไมจะไม่ใช่แหมวงการนี่ดูรูปดิดูรูปดิรูปก็ใช่แล้วเนี่ย
ใครวะเนี่ย
ผู้จัดการแฉ ยกเลิกสัญญานักแสดง รับไม่ได้ สร้างโปรไฟล์หลอกลวง ซ้ำมีพฤติกรรมสัมส่อนเอาตัวเข้าแลกกับงาน คนอย่างนี้ปั้นไปก็ไม่เกิด จำใจฉีกสัญญาทิ้ง <laughs> นางแป๊ก เล่นกับใครไม่เล่น อย่ามาเล่นกับป้าต้นอย่างฉัน <laughs> คนอย่างเธอเนี่ยเขาเรียกว่า ดาราขยะ <laughs> คิดจะรวยทางเอ้ยคิดจะรวยคิดจะดัง
อยากจะขอเลี้ยงข้าว
แป๊กไปไหน
เต็มเต็มเลย
นี้พอลูกนี้พอ
รู้ไหมปาปารัสซีทั้งหลายน่ะ มัน อะไรวะ
ตาไว
รู้ไหมปาปารัสซีทั้งหลายมัน